ก็ก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมก็ได้ได้ใคร่ครวญเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้พี่น้องฟังในวันนี้นะครับวันนี้หัวข้อที่แบ่งปันก็คือว่าพระเยซูเนี่ยนำความอับอายในชีวิตของเราออกไปครับพระเยซูเป็นผู้ที่นำความอับอายในชีวิตของเราออกไปเรามักจะ พูดกันเสมอว่าพระเยซูเนี่ยได้ลบล้างความบาปของเราช่วยเราให้พ้นจากความบาปแต่สิ่งหนึ่งที่คู่กับความบาปก็คือความอับอายนะครับพระเยซูเป็นผู้ที่ นำความอับอายเนี่ยออกไปจากชีวิตของเรา เเราลองมาคิดดูนะครับลองมาคิดดู มีอะไรบ้างเอ่ยที่เรารู้สึกอายอะไรบ้างเอ่ยที่เราไม่ค่อยอยากจะให้คนอื่นเห็น ในชีวิตของเรา อะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะหลบซ่อนไม่อยากให้คนอื่นเห็นไม่อยากพูดถึงนะครับอาจจะให้เวลาสักแป๊บหนึ่งลองลองคิดดูนะครับลองคิดดู มีอะไรบ้างนะครับ เอ่อผมลองมาไล่ๆดูนะครับดูว่าคนเราเนี่ยรู้สึกอายคนอื่นในเรื่องอะไรบ้างก็อย่างเช่นรูปร่างหน้าตา การศึกษา ชาติตระกูล ครอบครัว การงานทรัพย์สิน อดีตของเรานะครับแล้วก็การกระทำที่ไม่ดีของเราหลายๆครั้งเราเคยทำบางสิ่งบางอย่างไม่ดีเราก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้นะครับ การงานทรัพย์สินของเราอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้การศึกษาจะน้อยคนอื่นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกอับอายแล้วก็ไม่อยากจะให้คนอื่นได้เห็นได้รับรู้ไม่ค่อยอยากจะ เปิดให้คนอื่นดูมากมายนักเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกอับอาย แต่ข่าวดีก็คือว่าพระเยซูเนี่ยก็อยากที่จะนำสิ่งที่เรารู้สึกอับอายเนี่ยออกไปจากชีวิตของเรานะครับ พระคัมภีร์บอกว่า เอ่อ แป๊บหนึ่ง อ๋อผมลืมลืมใส่ไว้นะครับอยู่ในสดุดีสดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อสองเดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ โอ้ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้อาย ขออย่าให้ศัตรูของข้าพระองค์ชัยโยเหนือข้าพระองค์อันนี้อยู่ในสดุดีนะครับบทที่ยี่สิบห้าข้อสองอีกสองข้อนะครับผมจดไว้แต่ว่าลืมขึ้นสไลด์ให้ดูบทที่ยี่สิบห้าข้อสามเอออย่าให้ ผู้ใดที่เฝ้าพระองค์อยู่นั้นได้อาย ในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อหนึ่งโอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์วางใจในพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้อายเลยขอทรงช่วยข้าพระองค์ในความชอบธรรมของพระองค์จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อผู้เขียนสดุดีเนี่ยเขาก็รู้ว่าในชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกอับอายเราไม่อยากจะให้คนอื่นรู้ แล้วเขาก็เน้นซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้เราให้พ้นให้พ้นจากความอับอายเหล่านั้น วันนี้ก็เลยอยากจะบอกพี่น้องนะครับอะไรที่เราคิดไปสักครู่เออสิ่งเหล่านี้แหละเรารู้สึกอายรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอับอาย วันนี้เนี่ยพระเจ้าอยากจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะเอาสิ่งนั้นเนี่ยออกไปจากชีวิตของเราให้เราไม่ต้องรู้สึกอับอายเกี่ยวกับสิ่งนั้นอีก สำหรับชีวิตผมเองนะครับผมก็เห็นว่าเมื่อผมรู้จักพระเจ้ามาสิบกว่าปีเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าพระเจ้าก็เอาความอับอายหลายๆอย่างในชีวิตของผมออกไปหลายสิ่งหลายอย่างผมเคยรู้สึกอับอายเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยรู้สึกแล้วยังมีบางเรื่องอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแล้วนะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนก็รู้สึกอับอายในความยากจนของครอบครัวเราเพื่อนจะมาบ้านก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้บ้านกำลังซ่อมอยู่อะไรอย่างนี้นะครับไม่อยากจะให้เพื่อนมาบ้านมาเห็นความยากจนของเรา เออจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เรียนจบใหม่ๆนะครับก็ก็ตกงานก็ไม่ไม่มีตังค์เนาะแต่ว่าอยากจะได้ลำโพงสักชุดหนึ่งก็เลยไปที่ห้างนะครับห้างพันทิพย์ที่กรุงเทพก็เดินเข้าไปในร้านปรากฏว่าไปเจอเพื่อนที่อยู่มัธยมเขามาเป็นพนักงานขายร้านนั้น ก็เลยคุยก็เลยเดินเดินเข้าไปดูเพื่อนก็มาถามเพื่อนถามว่าอยากได้อยากอยากอยากได้ชุดไหนล่ะผมก็เออก็ยังไม่รู้ แล้วเพื่อนเพื่อนเลยถามมีงบประมาณเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวจะช่วย ก็รู้สึกไม่อยากจะบอกว่างบประมาณไม่มีแค่มาดูไว้ก่อนแต่ก็รู้สึกอายมากเพราะว่า ไม่มีตังค์นะครับก็ก็เลยบ่ายเบี่ยงว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายไม่ต้องช่วยเราก็ได้ ก็รู้สึกว่าตอนที่โตมาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่รู้สึกอายคนอื่น พระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าอยากจะเอาความอับอายในชีวิตของเราออกไป ผมก็เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของผมนะครับเอ่อตอนนี้ก็พระเจ้าก็ได้เอาความอับอายหลายสิ่งออกไป ความอับอายก็ทำให้เรามีความสุขไหมเอ่ย ไม่มีไม่มีความสุขเราก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอย่างน่าเชิด มั่นใจได้มีหลายอย่างที่เรารู้สึกอยากหลบซ่อนเราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะคุยเรื่องนี้กับคนอื่นเราพยายามที่จะไม่ให้คนอื่นเนี่ยเห็นสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา อับอายในสิ่งเหล่านั้นนะครับ อยากจะเริ่มด้วยตรงนี้ก่อนนะครับ ความเข้าใจผิดเรื่องความอับอาย คนเราเนี่ยมักจะเข้าใจผิดเรื่องความอับอายที่เรามีเราคิดว่าเกิดจากตัวเราไม่มีไม่ดีพอเราคิดว่าเพราะว่าเราไม่มีเราไม่ดีพอเราจึงรู้สึกอับอาย พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเราแก้ไงล่ะก็แก้ด้วยการเพียรพยายามยกตนให้พ้นจากความอาย อย่างเช่นเรารู้สึกอับอายที่เราไม่มีเงินเราก็ทำงานหนัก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 เรารู้สึกอับอายที่เออ เราไม่มีสิ่งเหล่านั้นหลายๆอย่างที่คนมีก็พยายามทำงานหนักๆหนักๆเก็บเงิน บางทีเราก็พยายามที่จะเรียนหนักมากเพราะรู้สึกอับอายที่ผลการเรียนไม่ดีดังนั้นพอเราคิดว่าความอายเนี่ยเกิดเกิดจากการที่เราไม่มีหรือไม่ดีพอเนี่ยเราจะพยายามทุ่มเทอย่างหนักเพื่อให้ได้สิ่งบางสิ่งมาแล้วเราคิดว่าพอทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะพ้นจากความอับอาย บางทีเราก็ <coughs> หลบซ่อน <coughs> ไม่อยากจะคุยคนอื่นปลีกตัวออกไปพยายามที่จะไม่คุยเรื่องนั้น ถ้าเกิดเราหลบซ่อนเราก็จะไปหาสิ่งที่ช่วยให้เราพ้นจากความอายอย่างเช่นไปกินเหล้าไปทำอะไรนะครับที่ทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแทนจะได้ไม่ต้องรู้สึกอายกับสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอายอยู่นะครับเออเราพยายาม วิธีแรกเราก็พยายามถีบตัวตัวเองหนักเพื่อได้มาจากเพื่อให้ได้มาหลายสิ่งหลายอย่างจะได้พ้นจากความอายทำงานหนักเรียนหนักหรือบางทีก็ลงทุนบางทีถ้าเราอายเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาทำไงเอ่ยเราก็ลงทุนหนักในการปรุงแต่งตัวเองนะก็ใส่เงินไปเยอะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องความอายนะผมอยากจะพูดถึงความเข้าใจที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ถูกต้องคือว่าความอายเนี่ยเกิดจากความบาป ความอายเกิดจากความบาปแล้วก็ถูกลบล้างโดยพระเยซูนะครับถูกลบล้างโดยพระเยซู ดูพระคัมภีร์กันนิดหนึ่งนะครับโอเคในปฐมกาลบทที่สองข้อยี่สิบห้า เขาทั้งสองยังเปลือยกายอยู่ผู้ชายและภรรยาของเขายังไม่มีความอายตอนนี้เนี่ยความบาปยังไม่เข้ามาในโลกพระเจ้าสร้างผู้ชายผู้หญิงเขาเปลือยกายต่อกันเขารู้สึกอายไหมเอ่ย เขาก็ไม่รู้สึกอายเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าร่างกายของเขามีอะไรที่น่าอายก็ไม่รู้สึกอายต่อกัน พอข้ามไปบทที่สามเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาทำสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าห้ามทำความบาปก็เข้ามากระทบกระแทกชีวิต บทที่สามข้อสิบเขาทูลว่าข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนและข้าพระองค์ก็กลัวเพราะว่าข้าพระองค์เปลือยกายอยู่ข้าพระองค์จึงได้ซ่อนตัวเสียเขาก็เกิดความรู้สึกอับอายขึ้นมาเมื่อตอนแรกเขายังไม่ไม่ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าน่าอาย พอเขาทำบาปเขาก็รู้สึกว่า เขาอายละความบาปเข้ามาในชีวิตทำให้เกิดความรู้สึกอับอายพระเจ้ามาอยากให้พระเจ้าเห็นไหมก็ไม่อยากก็พยายามจะซ่อนตัวจากพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าที่เรารู้สึกอับอายเรื่องต่างๆในชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราขาดแคลนไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีแต่ผมว่ามันเป็นผลของความบาปนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นผลของความบาปเพราะว่าเรา เอ่อ ถูกกระทำโดยความบาปทำให้เรารู้สึก อับอายในเรื่องต่างๆของชีวิตเรา ประเด็นต่อมาที่อยากจะบอกก็คือว่า พระเยซูเนี่ยช่วยเราให้พ้นจากความอับอาย พระเยซูช่วยยังไงบ้างประการแรกพระเยซูช่วยเราพ้นจากความอับอายในวันสุดท้าย วันสุดท้ายเมื่อพระเยซูมาเนี่ยจะมีคนกลุ่มหนึ่งขึ้นสวรรค์อีกคนกลุ่มหนึ่งปิดหน้าด้วยความอับอายมากๆเพราะว่าต้องไปอยู่ในที่ที่แย่มากๆดังนั้นวันสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีวันอับอาย จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกอับอายขายหน้ามากๆคือคนที่ไม่เชื่อพระเยซูเพราะว่าเขาจะอยู่ในที่ที่แย่มากๆอันนั้นคือสิ่งที่พระเยซูช่วยเราเมื่อเราเชื่อพระเยซูปุ๊บพระเยซูช่วยเราเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในวันสุดท้ายพระเยซูอยากช่วยให้เราพ้นจากความอับอายในวันนี้ด้วยถ้าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าในชีวิตเรามีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกอับอายพระเยซูก็อยากจะช่วยให้เราเนี่ยพ้นจากความอับอายในสิ่งเหล่านั้นในวันนี้ด้วยเลยนะครับผมใช้คำว่าอยากช่วยเพราะว่า เอ่อบางทีเนี่ยพระเยซูอยากช่วยแต่เราก็ไม่ยอมให้พระเยซูช่วยคือพระเยซูอยากจะช่วยให้เราพ้นจากความอายด้วยในวันนี้ถ้าเราอยากจะให้พระเยซูช่วยพระเยซูก็จะช่วยเราแน่นอนนะครับ แล้ว พระเยซูเนี่ยอยากช่วยให้เราพ้นจากความอับอายในวันนี้นะครับด้วยการด้วยการ อันแรกนะครับช่วยให้เรารู้สึกถึงคุณค่าตนเองในพระเจ้าก่อน พระเยซูอยากจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกถึงคุณค่าตนเองในพระเจ้าก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเราเนี่ยได้รู้สึกถึงคุณค่าตัวเองในพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็จะอวยพรการกระทำที่เกิดจากการรู้คุณค่าตนเอง คือสิ่งแรกที่พระเยซูอยากจะช่วยเราให้พ้นจากความอายคือว่าช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเราในพระเจ้าก่อนผมใช้คำว่ารู้สึกก็เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรารู้ว่าเรามีค่าในพระเจ้าอยู่ที่นี่แต่ว่ามันไม่รู้สึกที่นี่ดังนั้นการกระทำมันก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่าถ้าเรารู้สึกจริงๆว่าในพระเจ้าเนี่ยเรามีค่า การกระทำของเราเนี่ยมันก็จะออกมาจากความรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในพระเจ้า แล้วไอ้การกระทำอันนี้แหละที่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพร เมื่อเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีคุณค่าในพระเจ้าการทำงานของเราการเป็นพ่อแม่ของเราการเลี้ยงลูกของเราการ เป็นนักเรียนของเรามันจะมันจะสะท้อนความรู้สึกว่าเรามีค่าในพระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านั้นแหละที่พระเจ้าจะ อวยพรการกระทำเหล่านั้นแหละจะเป็นการกระทำที่พระเจ้าอวยพรนะครับ คือจริงๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเชื่อพระเยซูเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้สึกว่าเรามีค่าในพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็จะไม่อวยพรการกระทำของเราเพราะว่าอะไรเอ่ยผมยกตัวอย่างเราไม่รู้สึกว่าเรามีค่าเรารู้สึกว่าเราอายที่เราไม่มีตังค์ ไม่มี iPad ก็อายมาก พอเราไม่รู้สึกว่าเรามีค่าใช่ไหมเราก็อยากได้สิ่งเหล่านั้นก็จะทำงานอย่างหนักเพื่อจะได้สิ่งเหล่านั้นออกมา มันมันเป็นการทำงานที่ไม่ได้มาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องมันเป็นการทำงานที่ตอบสนองธรรมชาติบาป แล้วถามว่าพระเจ้าจะ อวยพรไหมเอ่ย ผมก็เชื่อว่าถ้าการกระทำของเราเนี่ย เพื่อตอบสนองธรรมชาติบาปเราทำเพราะว่าพยายามที่จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเราจะต้องไม่อับอายชาวบ้านเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรสิ่งที่เราทำนะครับ เราอาจจะเรียนหนักทำงานหนักเพื่อให้คนอื่นยอมรับเพื่อจะไม่ได้อับอายเขา เราก็ทำออกมาผมก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพร เราอยากจะเอ่อ ทำงานหนักเพื่อจะมีเงินเยอะๆเพื่อจะซื้อหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้เราเนี่ยดูดี ผมก็ ไม่ได้คิดว่าพระเจ้าจะอวยพรสิ่งที่เราทำเพราะว่ามันไม่ได้ออกมาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องมันออกมาจากธรรมชาติบาปของเรา แต่ว่าแต่ว่าถ้าเรารู้สึกจริงๆว่าตัวเรามีค่าแล้วเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกมาจากความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีค่าในพระเจ้า เรา ทำงานเราเรียนเราเป็นพ่อแม่ ออกมาจากความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีค่าในพระเจ้ามันออกมาจาก แรงจูงใจที่ถูกต้องมันเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาจากธรรมชาติบาป ผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราทำลงไปพระเจ้าก็จะอวยพร ถ้าเกิดเรา รู้สึกว่าเราเนี่ย มีคุณค่าในพระเจ้าเราก็ทำงานในสิ่งที่พระเจ้าสร้างเราทำเราก็มีความสุขไม่รู้สึกว่าแข่งกับใครพระเจ้าก็อวยพรการงานของเรานะครับเอ่อ เราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเพื่อน ออกมาจากความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีค่าในสายตาพระเจ้าเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนมาชมเราว่าเราเก่งเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนมาชมว่าเราดีมันออกมาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องพระเจ้าก็อวยพรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะครับ เอ่อ พระเยซูก็พูดอย่างนี้นะครับพระเยซูบอกว่าใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยพระองค์จะเพิ่มให้อีก แต่ใครที่ยังไม่มีเนี่ยพระองค์จะเอาไปจากเขาฟังดูก็เหมือนพระเยซูโหดเนาะ แต่ว่าสิ่งที่พระเยซูพูดก็คือเรื่องนี้แหละถ้าเรามีคือมีความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและเราทำออกมาจากความรู้สึกนั้นพระเยซูจะเพิ่มให้อีก แต่ถ้าเราไม่มีใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าเราทำทุกอย่างออกมาเพื่อจะลบความอายของตัวเองมันออกมาจากธรรมชาติเนื้อหนังสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยพระเยซูก็ไม่อวยพรยิ่งทำก็เหมือนกับยิ่งเสียพระเยซูก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าไม่มีนะก็จะถูกเอาออกไป มันเป็นเรื่องนี้แหละครับเราทำทุกอย่างออกมาจากคุณค่าของเราในพระเยซูที่เรารู้สึกหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ยทำทุกอย่างออกมาจากธรรมชาติบาปทำเพื่อว่า จะเป็นที่ยอมรับที่คนอื่นจะรู้สึกว่าเราดีเพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นเรารู้สึกว่าเราอาย ดังนั้นพระเยซูก็ช่วยเรานะครับให้พ้นจากความอับอายอันแรกพระเยซูอยากจะช่วยเราให้เราเนี่ยได้รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองก่อนแล้วเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำออกมาจากความรู้สึกว่าเรามีค่าในพระเยซูเนี่ย พระเยซูจะอวยพรพระเยซูก็จะอวยพรมากขึ้นนะครับไอ้ความอับอายของเราก็จะค่อยหายไปจากชีวิตของเรา ผมก็ย้อนมองตัวเองนะครับสักสิบกว่าปีที่แล้วชีวิตของผมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมรู้สึกอับอาย แต่พอมาผมมามองตัวเองวันนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าตัวเองก็สามารถที่จะเชิดหน้าบอกคนอื่นได้ว่าผมเป็นยังไงให้คนอื่นได้เห็นว่าผมเป็นยังไงทุกๆด้านผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าไอ้ความรู้สึกอับอายด้านต่างๆชีวิตของชีวิตเนี่ย พระเยซูก็เอาออกไปก็ออกไปโดยสองโดยสองกระบวนการที่ผ่านมานะครับพอผมรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในพระเยซูก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีค่าแล้วก็เห็นว่า พระเจ้าก็อวยพรทุกด้านของชีวิตก็รู้สึกมีความสุขกับทุกด้านของชีวิตรู้สึกพออกพอใจรู้สึก เอ่อ รู้สึกว่าไม่ได้มีความอับอายในในด้านใดๆของชีวิตนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคือ คือการที่พระเยซูเอาความอับอายออกไปจากชีวิตเราโดยช่วยเราเห็นคุณค่าของตัวเราก่อนแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากความรู้สึกว่าเรามีค่าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเติบโตไปทั้งชีวิตนะครับ มีสักเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งจะเติบโตเรื่องนี้ในสัก สองสาม เดือนก่อนมาพูดให้ฟัง เอ่อพวกเราที่เป็นพ่อแม่เนาะ ทุกคนรู้ดีเกิดลูกไปแหกปากร้องกลางงานกลางงานอะไรเงี้ยในห้างในโรงหนังในงานแต่งงานพ่อแม่รู้สึกไงเอ่ย ขายหน้ามาก นะครับผมก็เคยเป็นอย่างนั้นผมรู้สึกว่าผมมีความอับอายบางอย่างพอผมพาลูกไปห้างลูกรู้สึกแหกปากในที่ที่มันไม่ควรจะแหกปากเนี่ยก็รู้สึกอายมาก พอเราอายเนี่ยเราก็ มักจะทำสิ่งที่ไม่ควรจะกระทำกับลูกเนาะตีแรงกว่าปกติ พาไปในห้องไปอยู่ในห้องนะอะไรอย่างนี้ พ่อแม่ขายหน้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูก็อยากจะนำความอับอายออกไปจากชีวิตของเรา สักสามเดือนก่อนผมเพิ่งรู้ว่าผมเพิ่งรู้ถึงคุณค่าของการเป็นพ่อในพระเยซูผมรู้สึกว่าเออการที่ลูกผมเนี่ยมีพ่อเนี่ย มันสำคัญมากและคุณค่าของพ่อก็คือการได้อบรมลูกอย่างถูกต้องสอนให้ลูกเนี่ย เดินในทางของพระเจ้า เพราะผมเข้าใจคุณค่าของการเป็นพ่อแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าพอลูกผมไปแหกปากในที่ที่ไม่ควรจะร้องเนี่ยผมไม่อายอีกเนี่ยก็เป็นก็เด็กมันเด็กมันเป็นเด็กอ่ะ ผมเป็นพ่อก็ช่วยมันผมไม่อายคุณมีปัญหาก็ขอโทษแต่ผมไม่อาย <laughs> ดังนั้นเนี่ย คนอื่นจะมีปัญหาอาจจะโกรธแต่ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้อายอีกแล้วผมก็รู้สึกว่าเออผมสามารถตอบสนองกับเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้องผมก็พาลูกออกมา ก็บอกเขาเออถ้าเล่นในนี้มันดังเล่นข้างนอกได้ไหมผมรู้สึกว่าผมสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้ถูกต้องมากขึ้น และผมก็เชื่อว่าเพราะอย่างนั้นพระเจ้าก็จะอวยพรการเป็นพ่อเป็นลูกของพวกเรามากขึ้นเพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมได้เห็นคุณค่าของตัวผมในพระเยซูเรื่องการเป็นพ่อนะครับผมเห็นว่าเออมันมันก็ช่วยผมมากและผมไม่อายอีก ก็อยากจะบอกพี่น้องนะครับก็ไม่รู้ว่าเรารู้สึกเอ่ออับอายใน เรื่องอะไรบ้างในด้านต่างๆของชีวิตเรา ถ้าพี่น้องรู้สึกอับอายบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ปกติไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกอะไรนะครับเพราะว่าเราทุกคนก็ ก็เป็นคนบาปผลของความบาปก็คือความอับอายดังนั้นเราซึ่งเป็นคนบาปอยู่ในโลกนี้เราก็จะมีเรื่องที่เรารู้สึกอับอายด้านต่างๆของชีวิตของเราอยู่เสมอ แต่ว่าถ้าความอับอายเนี่ยมันท่วมท้นเรา มันขับเคลื่อนชีวิตเราเนี่ยเราก็จะทำบางสิ่งบางอย่างทำหลายอย่างเพื่อจะ ลบล้างความอายนะครับผมเห็นหลายคนอยากจะมีหน้ามีตาไม่อยากจะอับอายในเรื่อง ทรัพย์สินเงินทอง ก็เลยไป เอออะไรดี เอ่อใช้เงินเกินตัวซื้อของหลายอย่างจนเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังมันมันก็ ถามว่า มันเกิดจากแรงจูงใจอะไรผมก็คิดว่าก็อาจจะ รู้สึกอับอายที่ไม่มีของเหล่านั้นนะครับเราก็เลยทำหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้ออกมาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องพระเจ้าก็ไม่อวยพรเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าเราเข้ามาหาพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยเราให้ให้เราได้เห็นคุณค่าตัวเองในพระเยซูแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกมาจากความรู้สึกว่าเรามีค่าในพระเยซูไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องครอบครัว การเป็นลูกการเรียนทุกอย่างพระเจ้าก็จะอวยพรเพราะว่ามันออกมาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องพระเจ้าถือว่ามันเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์ในสายตาของพระองค์ พระเยซูก็อยากจะช่วยให้เราพ้นจากความอับอายด้านต่างๆในชีวิตของเรานะครับ ก็ในวันนี้เวลานี้ก็อยากจะให้เราได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้เรานมัสการเนี่ยด้วยด้วยใจที่จดจ่ออยู่แค่เรื่องเดียวนะครับ ขอพระเจ้าเปิดเผยให้เรา เห็นให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในพระเจ้าในด้านที่เรากำลังรู้สึกอับอายอยู่ ในด้านที่เรารู้สึกอับอายอยู่เนี่ยขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเห็นคุณค่าของตัวเราเองในด้านนั้นนะครับขณะที่เรานมัสการขอให้เราอธิษฐานอย่างนี้กับพระเจ้า ให้เราพ้นจากความอับอายด้านต่างๆในโลกใบนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่เราขอบคุณพระเจ้าที่ ที่พระองค์อยากจะช่วยเรารู้ถึงคุณค่าของตัวเราเอง เพื่อที่เราจะทำทุกอย่างออกมาจากการการรู้สึกถึงคุณค่าของเราและพระองค์ก็จะอวยพรเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดทุกอย่างทุกด้านของชีวิตก็ดีขึ้นแล้วเราก็พ้นจากความอายในด้านต่างๆที่เรามีจริงๆแล้วก็เป็นการอวยพรจากพระองค์จริงๆและผมขออธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนที่นี่ที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างจริงๆและควรจะเห็นว่า เราเป็นคริสเตียนก็รับพระพรจริงๆ และขอบคุณพระองค์ที่จะนำความอับอายด้านต่างๆในชีวิตของเราออกไปในพระนามพระเยซูเจ้า